สวัสดีครับ วันนี้ iPhoneMod.net นะครับ จะมา Review X-Doria รุ่น Defense 360 องศานะครับ ซึ่งตัวนี้ได้มาจาก BBiPhone.com นะครับ เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพกัน ก็ X-Doria เนี่ยเป็นเคสหนึ่งตัวนะครับ ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงทางด้านการออกแบบที่ไม่เหมือนใครและค่อนข้างแปลกนะครับ ก็จุดเด่นของมันคือมันเป็นเคสที่บางมากๆ ตัวหนึ่งนะครับ ติดอันดับของโลกเลยแหละ ข้อเด่นของมันก็คือมันสามารถปกป้องได้ทั้ง 360 องศาตามชื่อมันก็สามารถ กันในส่วนของทัชสกรีนได้ด้วย แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วงี้จะทัชสกรีนได้ไหม มันต้องได้ครับ ไม่งั้น มันจะมีปัญหา แต่เรามาทดสอบกันดีกว่าเพื่อความชัวร์ วัสดุนะครับเป็นพลาสติกที่มีแรงยืดหยุ่นค่อนข้างสูง จะสังเกตได้ว่ามันสามารถโค้งงอได้มากเลยทีเดียว เป็นวัสดุ 2 ชิ้นด้วยกันพลาสติกประกบเข้าด้วยกันนะครับ ด้านหน้าเป็นพลาสติกแบบใส ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นแบบขุ่น นะครับ ความบางมันค่อนข้างบางและเบามากๆ จนแทบไม่รู้สึกอะไรเลย เคสตัวนี้รองรับทั้ง iPhone 4 และ iPhone 4S นะครับ ส่วนของผมเป็น iPhone 4 ผมจะค่อยๆใส่เข้าไป นะครับ นี่ครับใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็นำวัสดุด้านหน้าครอบลงไปแบบนี้ เพียงเท่านี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถามว่าตัวนี้มันดียังไงก็คือด้านหลังเนี่ยมันก็ยังเป็นแบบที่เปิดกว้าง สามารถติดฟิล์มหรือติดลายอะไรที่เป็นตัวการ์ตูนไปได้ อย่างเช่น ถ้าเกิดจะติดอันนี้เข้าไปก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็ลองดูแล้วกัน นี่นะครับ เห็นว่าเครื่องจะบางบางมากๆ เหมือนไม่ใส่อะไรเลย ตรงนี้ดีตรงที่ว่ามันจะค่อนข้างกระชับมือเวลาจับ เพราะว่า iPhone 4 นี่จะมีเหลี่ยมมีมุมตรงนี้ทำให้เวลาจับอาจจะไม่ค่อยกระชับมือเท่าไหร่ ซึ่งได้ตัวนี้มามันก็ค่อนข้างจะโอเค นะครับ ตัวนี้บางกว่า Air Jacket อีกนะครับ 0.5 มิลลิเมตรเท่านั้น นะครับ ถามว่ามันดียังไงก็มันดีกว่าพวกฟิล์มกันรอยรอบตัวที่ว่ามันเป็นเคสที่มีแรงยืดหยุ่นแล้วแบบว่าถ้าเราทำตกหรือทำอะไรเนี่ย มันก็ยังสามารถกันได้ระดับหนึ่งต่างจากฟิล์มกันรอยรอบตัวธรรมดาที่มันกันแค่รอยสมชื่อของมัน เราจะมาดูกันทัชสกรีนกันนะครับ จะสังเกตได้ว่าทัชสกรีนได้ปกติ นะครับ ผมแตะแค่เบาๆ มันก็ไปนะครับ จะลองพิมพ์ข้อความดูนะครับ จะสังเกตได้ว่าเราสามารถพิมพ์ข้อความอะไรได้ปกติ ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมหรือว่าเรา จะเข้าไปทำอะไรก็ตามนะครับ จะยังสามารถใช้งานได้ค่อนข้างราบรื่น ก็เพียงเท่านี้ก็น่าจะตอบ คำถามหลายๆคนได้แล้วว่าเคสตัวนี้มันทัชสกรีนมีปัญหาหรือเปล่า ซึ่งผมก็ตอบได้เลยครับว่าไม่มี ถึงมีก็อาจจะเป็นอะไรที่น้อยมากจนแทบไม่สามารถสังเกตได้ด้วย การใช้งานทั่วไปนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ BB iPhone มากครับที่ส่งอุปกรณ์มาทดสอบกับทาง iPhonemod.net เราขอบคุณครับ